สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะพา มารับชมเกี่ยวกับการดำรงชีวิตหรือการใช้ชีวิตในช่วงของภัยพิบัติหรือเกิดโรคระบาดนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่า ได้เกิดโรคระบาด ขึ้น รอบโลกเลยนะครับ ก็คือ ไวรัส โคโรนา หรือ covid-19 นะครับ ซึ่งมันทำลายทำลายระบบ หายใจระบบปอดนะครับ เชื้อตัวนี้นะครับ ติดกันโดยการสัมผัสมือ เพราะเราไอเราจามนะครับ และทีนี้มือของเราที่มีเชื้อเนี่ยไปจับไปสัมผัส อุปกรณ์ไม่ว่าเป็นประตู ราวเหล็กตามห้างสรรพสินค้าตามร้านค้าจับช้อน นะครับ แม้กระทั่งจับแบงค์จับเงินนะครับ เชื้อที่อยู่กับตัวเราเนี่ย ที่เป็นโควิดเนี่ยก็จะแพร่กระจายไปกับวัสดุสิ่งของที่เราใช้ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงขอให้อยู่ที่บ้านหรือไปรับการตรวจรักษา ที่โรงพยาบาลที่มีชื่อระบุนะครับ ถ้าไปในโรงพยาบาลที่ไม่มีชื่อระบุว่าคัดกรองตรวจหาเชื้อโควิดได้เนี่ยเขาก็จะ ไม่ตรวจให้ เนื่องจากอะไรก็ไม่ทราบนะครับ ไปสอบถามเอาเองแล้วกันนะครับ ก็เจอสภาพโรงพยาบาลที่เขาไม่พร้อมเขาก็จะไม่รับนะครับ เขาจะให้ไปตรวจในโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์พร้อมนะครับสำหรับวันนี้ตามที่เราทราบกันนะครับ ในการดำรงชีพในการดำรงชีวิตอยู่กับบ้านนะครับ ในยุคของโรคระบาดเนี่ย ผมจะมานำเสนอ ก็คือ มาม่าครับผมแอน มาม่าตัวนี้นะครับ เป็นตัวโปรดนะครับ เป็นตัวโปรด เราจะมารีวิวมาม่ากันนะครับ วันนี้ มาม่าตัวนี้นะครับ ก็คือมาม่า วุ้นเส้นน้ำใสนะครับ มาม่าวุ้นเส้นน้ำใส ซึ่ง ห่อเล็ก แต่คุณภาพครับห่อนะครับผม เออ ครับยังไงเอ่ย เพราะว่า ที่ ที่ผมได้ เคย กิน รู้สึกประทับใจนะครับ รู้สึกประทับใจในรสชาติ รู้สึกประทับใจในสิ่งที่ ลิ้มรสเข้าไปแล้วมันเตะลิ้นนะครับ กินง่าย ชงกับน้ำร้อนๆนะครับ ใส่กระถ้วย หรือเรามีพวกผักพวกอะไรเข้ามาเสริม อย่างวันนี้คินก็มีผักกวางตุ้งนะครับ เสริมเข้าไป มีไข่ ไข่ไก่หนึ่งฟอง เสริมเข้าไปนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูคุณสมบัติของมาม่าน้ำใสนะครับ เขาเขียน เขาเขียนไว้ที่หน้าซองว่าวุ้นเส้นน้ำใสนะครับ วุ้นเส้นน้ำใส บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มาม่าวุ้นเส้นน้ำใสนะครับ ซองสีเขียวนะครับผม มันจะมีสองแบบนะครับ มาม่าที่เป็นเส้นใหญ่กับมาม่าที่เป็นวุ้นเส้นนะครับ ขอแนะนำที่เป็นวุ้นเส้นนะครับ วุ้นเส้น อร่อยหอมครับ ทีนี้ที่เป็นที่เป็นเส้นใหญ่อร่อยไหมก็อร่อยครับ แต่รู้สึกว่าวุ้นเส้นจะดีกว่านะครับ การการลวก การใช้น้ำร้อนลวก มันจะมันจะคลายตัว มันจะอ่อนตัวได้เร็วเนาะ มันอ่อนตัวได้เร็ว รับประทานก็ง่าย แต่ถ้าเส้นใหญ่เนี่ย มันจะลวกช้านะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำจากการต้มเนาะ แล้วก็มาลวก แล้วก็พักไว้แบบนี้นะครับ พักไว้แบบนี้ มันก็จะเส้นใหญ่มันจะลวกได้ มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันต้องต้มน้ำแล้วใส่ในหม้อเดือดๆ มันจะเหมาะนะครับเส้นใหญ่ แต่ถ้าเป็นเส้นบะหมี่นะครับ วุ้นเส้นเนี่ย มันจะสามารถลวกได้เหมือนมาม่าทั่วไปนะครับ ใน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 ซองนี้นะครับ เขาจะบอกไว้ว่า เขาจะบอกไว้ว่าไขมันต่ำนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะมีรับรองไขมันต่ำ คอเลสเตอรอลต่ำนะครับ ก็เท่ากับการันตีว่าเรารับประทานแล้วอ่ะ ไขมันที่จะได้รับน้อย คอเลสเตอรอลน้อย ก็แสดงว่าดีต่อสุขภาพนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ในเรื่องของการลวกการทานก็ง่ายนะ เป็นวุ้นเส้น ส่วนผสมต่างๆก็โอเคนะ มีดีๆหลายตัวเลยนะครับ ราคานะครับ อ่า บอกกันนิดนึง อันนี้ก็คือซื้อมาจากเซเว่นนะครับ ราคาหกบาทนะครับ ราคาหกบาท ซึ่ง ซึ่งหกบาทเนี่ย อ่า ถามว่า ถามว่าแพงไหมหรือถูกไหม มันก็เป็นราคาที่รับได้เนาะ กินง่ายใช้คล่อง สำหรับถ้วยเนี้ย กินใช้สองห่อนะครับ เนี่ยนะครับ ใช้สองห่อ นี่แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้สองห่อ สองห่อนะครับ ในถ้วยนี้นะครับ ใช้สองห่อก็อิ่มแล้ว เราจะมาดูข้างในนะครับ มารีวิวดูกันให้เห็นว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ ภายในนะครับก็จะบรรจุไปด้วยส่วนผสมของเครื่องปรุงนะครับ จะมีพริกกับผงเครื่องปรุงนะครับ ซองนี้จะเป็นซองเครื่องปรุงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นพริกนะครับ ผสมใส่กับน้ำร้อนนะครับ ใส่กับวุ้นเส้น ดูอีกนะครับว่าจะมีอะไรภายในนะครับ อ่ายังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ภายในซองก็จะมีน้ำมันเจียวนะครับ ขอเรียกเป็นน้ำมันเจียวก็แล้วกันนะครับ น้ำมันตัวนี้จะทำให้รสชาติหอมหวานอร่อยนะครับผม แล้วภายในซองนะครับก็จะมีผงปรุงรสนะครับ แล้วก็พริกนะครับ รวมทั้งน้ำมันเจียวนะครับผม แล้วก็วุ้นเส้นของเขาจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เป็นเส้นหมี่นะครับ เส้นหมี่ เวลาเราไปเลือกซื้อนะครับ ให้เราสังเกตว่ามาม่าวุ้นเส้นน้ำใสนะครับ เนี่ยครับ บริเวณตรงนี้นะครับ มาม่าวุ้นเส้นน้ำใสนะครับ มันจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ มาม่าวุ้นเส้นน้ำใส จะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็ต้องเป็นวุ้นเส้นด้วยนะครับ วุ้นเส้น ถ้าเป็นมาม่าน้ำใสเส้นใหญ่ มันจะบอกไว้เลยนะครับ เส้นใหญ่ นี่นะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเหมาะกับวิถีชีวิตตอนนี้เลยนะครับ ที่เราอยู่กับบ้านนะครับ ซองละหกบาทเท่านั้น ไม่มีไขมันสูง คอเลสเตอรอลต่ำนะครับ ไขมันต่ำ คอเลสเตอรอลต่ำ สุขภาพเราก็จะไม่เสีย มีทั้งเกลือแร่ มีอะไรบรรจุไว้เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่ที่เราฝากเนื้อฝากตัวไว้กับช่วงเกิดโรคระบาดโควิดได้นะครับผม เราก็จะมาดูกันนะครับ หลังจากที่ แอนแอนแอน เราได้ลวกนะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะมีไข่นะครับ ไข่หนึ่งฟองที่เราเสริมเข้าไป มีผักกวางตุ้งนะครับ ผักกวางตุ้ง รวมถึงนี่นะครับ เจ้าพระเอกของเขาก็คือเส้นหมี่นะครับ เส้นหมี่ เส้นหมี่น้ำใสใสจริงๆ <laughs> แต่หอมนะครับ โอ้ยหอม หอมมากเลยนะครับ หอม อ่า เครื่องปรุงของเราก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ เครื่องปรุงของเราเห็นไหมครับ มันก็อยู่ข้างล่าง เราก็จะใช้ช้อนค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 นให้ทั่วนะครับ เราจะตีไข่ให้แตกแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> ตีไข่ เห็นไหมครับ น้ำ น้ำพอผสมเครื่องปรุง เราคนให้ทั่วนะครับ คนให้ทั่ว ขออนุญาตวางนะครับ ขออนุญาตวาง โอเค อันนี้น่ารักไหมครับ กระบองเพชรน้อยนะครับ พันธุ์นี้ดอกสวยนะครับ พันธุ์นี้ดอกสวย ใช้ประดับ ใช้ประดับกับโต๊ะกินข้าว ใช้ประดับกับห้องรับแขก หรือแม้กระทั่งวางโต๊ะ วางโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ กิ๊บเก๋ เราหาอุปกรณ์มาประดับเข้าไปนะครับ <laughs> นอก นอกเรื่องนิดนึงนะครับ เออ เนี่ยนะครับ สำหรับกระบองเพชรนะครับ นี่จะเป็นรูปเปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ ข้างในจะมีดิน มีดิน พันธุ์นี้หาง่ายนะครับ หาไม่ยาก ราคาก็ถูกครับ ไม่แพง ประมาณ ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ถ้ารวมอุปกรณ์แล้วมันก็ อัพ อัพราคาขึ้นก็หลัก หลักร้อยอยู่เหมือนกันนะครับ รวมถึงแจกันตัวนี้ด้วยนะครับ อ่า มาต่อกันว่าด้วยมาม่าวุ้นเส้นน้ำใส พระเอกของเราวันนี้นะครับผม หน้าตาของวุ้นเส้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เมื่อเรา เมื่อเราลวกออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ผักใส่ไข่เข้าไป อันนี้ก็พร้อมกินได้นะครับ เราจะมาชิมให้ดูนะครับว่า รสชาติของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่เราลวกไว้ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ เราใส่ไข่เข้าไปหนึ่งฟองนะ ราคาห่อละหกบาท ในถ้วยนี้ใส่สอง สองห่อนะ สองห่อ หกบาทเท่ากับสิบสองบาทนะครับ ใส่ไข่เข้าไปฟองหนึ่ง แล้วก็เพิ่มผักเข้าไปนะครับ แค่นี้ในส่วนประกอบองค์ประกอบต่างๆ ที่บริษัทมาม่าเขาใส่เข้ามาก็โอเคแล้วนะ มันก็ทำให้เราได้รับอะไรนะ ไอโอดีนนะ ทุกวันนี้เขาจะมุ่งเน้นให้มีไอโอดีน ร่างกายของเราก็จะไม่ขาดสารอาหารในยุค ในยุค อ่า เขาเรียกอะไร สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม <laughs> วันนี้เรารีวิว มาม่ากึ่งสำเร็จรูปน้ำใสนะครับ เหมาะสำหรับยุคกักตัว <laughs> ยุคอยู่กับบ้านโควิดนะครับผม มาม่ากึ่งสำเร็จรูปน้ำใสนะครับ อร่อยสุดๆ <laughs> เราพร้อมที่จะทานแล้วครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเส้นของเขาจะแข็งหรือเปล่า มันจะมีสองแบบนะครับ มาม่ากึ่งสำเร็จรูปน้ำใสเนี่ย มันจะมีเส้นเล็กและเส้นหมี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นหมี่ เส้นหมี่เมื่อเมื่อลวกมันจะลวกง่ายกว่านะครับ รับประทานง่าย ถ้าเส้นใหญ่มันจะลวกยากนิดนึงนะครับ นะครับ จะกินให้ดูนะครับ เส้นเหนียวนุ่มครับ เส้นเหนียวนุ่ม หอมไข่ครับ หอมไข่ ไข่ที่ใส่ลงไปหนึ่งฟองนะครับ หอมมากเลย แล้วก็รสชาติของ รสชาติของ อ่า บะหมี่น้ำใสเนี่ย จะเป็นเอกลักษณ์คือหอมหวานนะครับ เนี่ยครับ กลิ่นเขาจะหอม มันจะไม่เหมือนมาม่านะครับ มาม่าเนี่ยเวลาที่มันอืดขึ้นมาแล้วเนี่ย เส้นมันจะ อ่า เขาเรียกอะไร หนึบๆ แบบ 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 พองๆอ่ะเนาะ มัน มันอืด ทีนี้ไอ้เส้นหมี่เนี่ย กินมาทีไรไม่เคยผิดหวังนะครับ รู้- รู้สึกประทับใจในรสชาติของเขานะครับ อืม อร่อยมากครับ อร่อย ร้อนนะครับ กินร้อนๆเนี่ยครับ อร่อยครับ อืม มาม่าอร่อย ถ้าเกิดใครที่อยู่บ้านนะครับ หรือรัฐบาลประกาศปิดกรุงเทพขึ้นมา หรือประกาศปิดจังหวัดไหนนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ มาม่ากึ่งสำเร็จรูปน้ำใสนะครับ วุ้นเส้น วุ้นเส้นนะครับ วุ้นเส้น อร่อย อร่อยครับ อร่อย รับประทานง่าย สองห่อนะครับ ที่ใส่เข้าไปสองห่อ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแล้วครับ ตอนนี้ อยู่บ้านสู้ตายครับ ด้วยมาม่า เนี่ยนะครับ อร่อยมากเลยสอง สองห่อพอดีเลยนะครับ นี่ก็เริ่มรู้สึกอิ่มแล้วนะครับ เราเพิ่มไข่เข้าไปนะครับ เพิ่มไข่เพิ่มผักเข้าไป มันก็จะเพิ่มรสชาติเนาะ อืมอร่อยครับอร่อย จะหมดแล้วครับจะหมดแล้ว ทีแรกว่าจะเอามาม่าหมูสับมาม่ารสต้มยำ คือมันมันกินบ่อยแล้วครับ นิดนึงนะ ไล่ซื้อเซเว่น ตั้งแต่บางกอกใหญ่ มาถึง เซเว่นที่บางกอกใหญ่ มีอยู่สองซองเนี่ย มาม่าวุ้นเส้นน้ำใสเนี่ยมีอยู่สองซอง จากบางกอกใหญ่ เดินไปอีกเซเว่นหนึ่งไม่มีนะครับ มาที่หน้ากรมอู่ทหารเรือมีเซเว่น ก็ไม่มีนะครับ ขับรถต่อมา ที่ทุ่งมังกร ได้ประมาณห้าซอง แล้วก็ไปที่เซเว่น ทุ่งมังกรอีกเซเว่นหนึ่งได้อีก สามซองนะครับ แล้วก็ไปที่เซเว่นรวมๆแล้ว เก็บเก็บเซเว่น เก็บตามลายทางมาเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด เซเว่นนะครับ ได้ประมาณยี่สิบซองนะครับ มาม่ากึ่งสำเร็จรูปวุ้นเส้นน้ำใสได้ประมาณยี่สิบซอง เซเว่น ประมาณสิบเซเว่นนะครับ ไม่มีจำหน่ายนะครับ ถามพนักงานว่ามีอีกหรือเปล่าเขาบอกว่า หมด ที่จริงว่าจะไม่ขาด แต่มันหมด ก็บอกเขาว่าเออหามาเติมหน่อย เนี่ยครับ อีกเดือนเมษาเราก็ลุ้นดูนะครับประกาศปิดเมืองกันหรือเปล่าประประกาศปิดกรุงเทพหรือเปล่า ก็ฝากท้องฝากไส้ไว้กับมาม่านี่แหละครับ เตรียมตัวกันด้วยนะครับ covid-19 ระบาดรุนแรงมากแล้วก็ขอให้อยู่กับบ้านกับเรือนนะครับ อย่าออกไปไหนไกล ถ้าไม่จำเป็นนะจ๊ะนะจ๊ะ จะได้ไม่เป็นพาหะแพร่เชื้อ ไปเท่าที่จำเป็นครับ โอ้ยอร่อย น้ำก็อร่อยครับผม สำหรับ คลิปนี้เราก็คงจบเพียงเท่านี้เนาะฝากไว้ด้วยสถานการณ์โควิดสู้ตายด้วย นี่เลย มาม่ากึ่งสำเร็จรูปน้ำใสนะจ๊ะฝากไว้ด้วยสวัสดีครับ